ครูสั่งวิ่งเลยครู เอา104วิ่งหน้าวิ่งเข้ามาเร็ว ถอดหมวกวิ่งถอดหมวกด้วยถอดหมวก หน้ากระดานแถวเดียวเร็วไม่ช้า หน้ากระดานแถวเดียวแล้วหันหน้ามาทางนี้ระยะ ต่อระหว่างบุคคลหนึ่งช่วงแขนเร็วยืนยืนยืน ยืนดันไป ขยับไปเอาผู้กองเชิญเลยครับ104เชิญครับ มองดูที่เจอยัง104เจอยัง104เชิญครับ
ชิดเอาชิดเอาชิด
หนึ่งช่วงแขนหนึ่งช่วงแขนหนึ่งช่วงแขน หนึ่งช่วงแขนดันไป ดันไปดันไปหนึ่งช่วงแขนแล้วหยุดไว้พอ เอา106ออกมาแล้วครับ106 106ครับ106ทางด้านนี้ครับ ใส่มีอยู่4คนมาเห็นแล้วถอดหมวก106หยุดหยุด106อยู่นี่หยุดแล้ว ถอดหมวก หันหน้ามาหาผู้กองยืนรอไว้106ทางด้านนี้ครับ106 106เจอยังครับ106
ไป
106มี4คนครับเจอเลยครับ106 ออกมา4
เมื่อยบ่ เมื่อยบ่
เมื่อย
เดี๋ยว
อ่า
ใกล้แล้วครับ105 ใจเย็นครับ105อยู่ไกล105เดินไกลหน่อย
ไปหาแม่ หาแม่ปะ
ครับ104 104มีใครไม่เจอผู้กองยกมือ104ใครไม่เจอผู้กองบ้างยกมือ104
ไป
พลทหารการชัยเรืองศรี104ครับอยู่
อ่า
พอมากับไผ
ไหนครับ
หืม
ขออนุญาตบอกไม่เยี่ยมแล้ว
พอมากับผู้ใด
มากับแม่
เจอป่ะใช่ป่ะไม่เห็นยิ้มเลย ยิ้มไม่ยิ้ม
เฮ็ดอิหยังอีกบ่นี่
แล้วผู้กองพาทหารเข้าเต็นท์ไว้เลยครับ
ไปหาแม่
ครับ เชิญเลยครับเชิญเลยพาเข้าเต็นท์ได้เลยครับ
โอ้แข็งแรงเว้ย
โอ้ย
<laughs> ฝึกหนักบ่ล่ะวะ
เหลือใครอีก
ก็บ่หนักปานใดก็
เดือนเดียว เดือนแรกจ้ะ
106อยู่มุม
พออยู่ได้อยู่
เดินไกล
ไอ้
บ่นั่นปานใด
ต้องลงที่สวน
ท่าแบกปืนยัง
เดี๋ยวมา
ก็เขาก็ซ้อมเรื่อยๆแล้ว
เดี๋ยวการก็เดินที่สวนไปแล้วเดินมา
เออ
ถือจนปวดแขนแล้ว
อืม
หัวระยะ 11
รอก่อนแล้ว
เออ
ใช่เลยครับตรงนี้ก็ได้ครับเจอครับ ได้ครับไม่เป็นไรตรงนี้
เมื่อย
เอาต้องไปหนึ่งคนนะครับ
เมื่อยเรื่องฮ้อน
แต่ที่เป็นที่นั่งและสี่สี่ได้เลย
อืม อ่ะดอกไม้แม่ ต้น
ที่ตั้ง เราที่ตั้งตรงนี้ตัวที่ตัวของหนึ่งของ ที่เรา ที่สอง
อืม นั่งล่ะ นั่งก่อน
โอ้มันต้องเอาไปข้างในพูน
อืม
ทางนี้
เอาถ้าหากบ่มีญาติมาเขาบ่ให้ออกมาติ
บัวเขาไม่ออกมา
อืม ให้ออกมาแต่คนมีญาติมาเยี่ยมเนาะ
แม่น
อืม ฮ้อนเหี่ยแตกเหี่ยแตนเลยเนาะอืม
โอ้เหนื่อย
พ่อบ่ได้เอาไอ้ แนวมาปูนั่งนะก็เลยมันก็เลย
นั่งในนี่ก็ได้
อืม
หูฟังเลย ฮะ โหล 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 จ๋าเป็นไงบ้าง โหล ฮะจ๋า ฮะ เป็นไงบ้าง ได้ผ่าไหมได้อะไร ฮะ ไม่ได้ยิน ได้ยินเปล่า เหรอ เหนื่อย พอมาได้ย่ำเลย
อืม
พอมาได้ย่ำเลย
พ่อก็มาแต่เช้าพุ่นแหล้ว
เหรอ ได้ยินแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหม เหรอ แล้วตอนนี้ลุกไม่ได้เหรอ โอ้ เหนื่อย ซ้อมไอ้เนี่ยโชว์ กองเสร็จแล้วเสร็จก็กลับ